สำหรับวันนี้นั้น ก็ขออนุสนธิ จากเมื่อวาน ในบางเรื่อง คือสิ่งที่ เราทุกท่านทุกคนควรทำความเข้าใจ เกี่ยวกับชีวิตของเราทุกท่านทุกคนนี้ เกิดมาตั้งแต่รู้เดียงสามาโดยลำดับ จนถึงบัดนี้นั้น ถ้าเราอนุสรณ์ย้อนไป เราจะได้รู้ จะได้เข้าใจว่า ชีวิตของเราที่ผ่านมานั้น ระหว่างบุญกับบาป <coughs> อันไหนมากอันไหนน้อย เราเคยทำบุญ อะไรไว้บ้าง หรือในบางครั้งบางคราว เราเคยทำบาปอะไรไว้บ้าง อันนี้เราจะได้เข้าใจ แต่สิ่งที่จะได้นำมาชี้แจง และก็เป็นข้อปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และทำลายสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เรียกว่าบาป จากจิตจากใจของเราได้ โดยวิธีใด อันนี้จะพูดเฉพาะ เรียกว่าจะพูดเฉพาะ เรื่องการที่ เราทุกท่านทุกคนเคยทำบาปมา เนี่ยเคยทำบาปมา ไม่ว่า ชาตินี้ก็ดี หรือชาติก่อนๆโน้นเราอาจจะเคยทำมา เราอาจจะเคยทำบาปมา จึงทำให้ชีวิตของเรานั้นหมุนลงทางต่ำ เรียกว่าอย่างที่พระอาจารย์มหาจำลองท่านเทศเมื่อตอนช่วงเพล เส้นทางที่เราทุกคนนั้น จะต้องท่องเที่ยว จะต้องท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆเส้นทางที่เราทุกท่านทุกคนจะต้องไปนั้น มันมีหลายเส้นทาง ทางต่ำก็มี ทางสูงก็มี มันมีทั้งนั้นว่างั้นเถอะ แต่ทุกชีวิต ทุกชีวิต ไม่ปรารถนา ที่จะไปสู่อบายภูมิ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญว่างั้นเถอะ เราทุกท่านทุกคนเนี่ย ปรารถนาคือความสุข ความสงบเย็นแห่งชีวิต อันนี้ทุกคนปรารถนา แต่ว่าที่ไม่ได้สมเจตนา ก็เพราะว่าผลของบาปมันปรากฏคือถ้าผู้ใดก็ตามเคยทำบาปเรื่องใดๆมาก็ตามก็จะมีวิบากคือ ผลของบาปว่างั้นเถอะ อุปมาเหมือนกับไฟกับความร้อนแห่งไฟ อย่างพอไฟไหม้ปุ๊บเราเอาไฟออกแล้วก็จริงแต่ถ้าหากว่าไฟนั้นมันมี กำลังมากคือความร้อนมากก็จะทำให้ผิวหนังตลอดทั้งเนื้อในที่นั้นนะมันพังแล้วก็เป็นแผล ถ้าหากว่าติดเชื้อเพิ่มอีกก็ยิ่งทำให้เกิดแผลเวอะหวะ ถ้าถามว่าเอาไฟออกหรือยังเอาออกแล้ว แต่ผลของไฟที่มันไหม้นะ มันยังไม่หยุด มันยังทำให้เกิดความ ลำบากลำบนอยู่ หรืออุปมาเหมือนกันกับ คนที่ถูกแทงแต่ยังไม่ตาย ทุกคนก็ช่วยกันดึงมีดนั้นออก ในเมื่อดึงมีดออกแล้ว ผลของ การที่เอามีด แทงนั้น ยังปรากฏอยู่ บางคนทนพิษ ทนความเจ็บความปวดไม่ได้ ก็ขาดใจตาย บางคนก็จะต้องเป็นแผลเน่าเปื่อย ใช้เวลาเป็นหลายวันหลายเดือนและหลายๆปี อันนั้นคือผลของมัน ผลของการที่เราใช้มีดเสียบแทงเข้าไป แม้เอามีดออกแล้วก็เป็นดังที่กล่าว บาป แต่ละท่านแต่ละคน ได้สร้างมาก็เช่นกัน แม้เราทำแล้วเราหยุด แล้วจากการทำบาป แต่ผลของมันนั้นมันยังไม่ยอมหยุด มันยังให้ผล เหมือนกันกับคนเรา ไปปล้น พอเจ้าหน้าที่จับได้ สอบสวนทบทวนดูเรียบร้อย ตัดสินจำคุก10 ปี ดูผลของมัน น่ากลัวไหม อันนี้เป็นผลของบาปทั้งสิ้น ทำครั้งเดียว แล้วก็หยุดแล้ว แต่ผลของมันปรากฏว่าจะต้องติดคุกอยู่10 ปี นี่ทำครั้งเดียวนะ หรือบางคนก็ไปฆ่าคน ด้วยเจตนาแรงกล้า เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้พร้อม อยู่หลายปีหรือเป็นปี หลายเดือนหรือเป็นปี แล้วก็ไปฆ่าเขา ฆ่าคน พอฆ่าแล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับได้ ดำเนินคดี บางทีก็ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ทำบาปครั้งเดียวเท่านั้น ดูผลของมัน และชาวโลกยังตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดี อันนี้อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องผลของบาป ว่ามันโหดร้ายขนาดไหนมันรุนแรงขนาดไหน เราทำครั้งเดียวเนี่ย แต่ทำไมผลมันจึงมีมาก เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่า เราฆ่าไก่ตัวหนึ่ง จะต้องถูกเขาฆ่าหรือตายในลักษณะ ที่เราฆ่าไก่500 ชาติ10 ตัวก็500ไปคูณ100 ตัวก็เอา500ไปคูณ กุ้งหอยปูปลาเป็นต้น เอา500ไปคูณทั้งนั้น ลองคิดดูดิว่าเราจะต้องถูกเขาฆ่า เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด อยู่นานขนาดไหน อันนี้มันเป็นปัญหาชีวิต ปัญหาชีวิตที่กล่าวมานี้ทั้งหมด เกิดจากอำนาจของกิเลสทั้งสิ้น กิเลสเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ทำกรรม พอทำกรรมใดๆลงไป ก็มีวิบากคือผล เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัส เอาไว้ชัดว่า บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะแล้วก็ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ตายแล้วนี่ไปสู่นรกมากกว่า ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไร ก็เพราะว่าทำบาปครั้งเดียว อย่างเพียง ฆ่าสัตว์ตัวเดียวเนี่ย จะต้องได้เสวยวิบากคือผล500ชาติ แล้วลักของคนอื่นนะ ประพฤติผิดลูกเขาผัวเขาเมียเขาล่ะ โกหก ครั้งเดียวจะต้องถูก คนอื่นโกหกเรา500ชาติ500ครั้ง ลองคิดดูเดี๋ยวว่ามันจะมากขนาดไหน เราดื่มเหล้าดื่มสุรา ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆ อย่างที่คนที่ถูก ทางเจ้าหน้าที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ฟังแล้วมันชื่นใจ ก็หมายถึงตำรวจของเรานั่นเอง รักษาให้เกิดความสงบ ให้แก่ราษฎร กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อราษฎร ท่านก็เลย ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นผู้รักษา บางคนไม่เข้าใจภาษา อย่างที่เขียนขึ้นป้ายในบางป้าย สันติ สงบสามัคคีหรืออะไรต่างๆที่เขียนกันไว้นะ ความจริงสันติมันก็แปลว่าสงบอยู่แล้ว นี่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตรวจเจอ สีม่วง สมมติว่าบุคคลนั้นกินครั้งเดียว ตรวจเจอพอดี พอเจอแล้วเนี่ยก็เป็นเกิดคดีขึ้นมา แล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วจึงจะจบ ถ้าเอาตามกฎหมายนะ ไม่ใช่ว่ามันจะจบง่ายๆไม่จบ โทษน้อย โทษใหญ่ ตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆ <coughs> แต่ว่าผลของบาปนี่แน่นอน ไม่มีซองขาวไม่มีซองอะไรทั้งสิ้น เป็นไปตามพลังแห่งกรรมทั้งหมด กรรมบันดาลกรรมจัดสรร ให้บรรดาสัตว์โลกเป็นไปตามอำนาจแห่งมัน คือแห่งกรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มาเจริญภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ นอกจากเสริมสร้างคุณงามความดี เรียกว่าทำบุญให้ครบวงจร ทานเราก็ได้ให้ ศีลเราก็ได้รักษา ภาวนาเราก็ได้เจริญ ถ้าผู้ใดทำบุญครบวงจรอย่างนี้ แม้ชีวิตจะเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดก็จริง แต่ถ้ามาเกิดเป็นคนคือเป็นมนุษย์ ทรัพย์สมบัติพร้อม ร่างกายและจิตใจ ก็สดสวยงดงามดี จิตใจก็สูง เรียกว่าสูงส่ง อันนี้คืออานิสงส์แห่งบุญ ที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญกันอยู่ นี่เราได้ทำบุญครบวงจร เรียกว่าวงจรของบุญนี้ทำให้ชีวิตนั้น มีความ สุขความเจริญ ตามเหตุตามปัจจัยแห่งบุญที่เราบำเพ็ญเอาไว้ เพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงเป็นค่า ของชีวิตอันสูงสุด จะเป็นกามาวจรบุญก็ตามรูปาวจรบุญก็ตาม อรูปาวจรบุญก็ตาม หรือสูงสุดถึงโลกุตตรบุญก็ตาม ย่อมอำนวยให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตจิตใจอย่าง โดยแท้จริงว่างั้นเถอะ ส่วนตรงกันข้าม คือบาป ดังที่กล่าวมาแล้วผลของบาป ตัวบาปกับผลของบาป เพราะฉะนั้นวันนี้จึงจะได้น้อมนำเอาหลักธรรมะปฏิบัติ เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต จริงอยู่ เราตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ทำบาปอีก บางท่านบางคนก็ตั้งใจไว้เลย เพราะว่า เราเป็นมนุษย์ ผู้มีจิตใจอันสูงส่ง สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาชีวิตได้ อย่างคนดูดบุหรี่ ถ้าพิจารณาดูแล้วว่า มันไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองไม่เกิดประโยชน์แก่คนอื่น เอาเงินที่ซื้อบุหรี่นะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเสีย คิดพิจารณาดูรอบด้านแล้ว เลิก ก็สามารถทำได้ มันไม่ได้เกินความสามารถ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดพร้อมกับชีวิตของเรา พ่อก็ไม่เคยสอนแม่ก็ไม่เคยบอก บางคนคิด เคยกินเหล้ามาก็อยากเลิก ก็มาพิจารณาอีกทีว่าการกินเหล้า มันทำลายระบบประสาท ทำลายสุขภาพร่างกาย และทำลายสุขภาพจิต มันทำลายอย่างไร คนที่กินเหล้า อันตรายมากอย่างที่ปรารภให้ฟัง เทศกาลปีใหม่ตายไปเท่าไหร่ ลำบากถึง ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ดูแล ตั้งด่านกันทุกที่ เพื่อจะระมัดระวังไม่ให้เกิดอันตราย ในถนนบนถนน เพราะมันเป็นอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน บางคนก็กลายเป็นคนพิการ หาขาหักบ้าง แขนหักบ้าง เป็นต้น เพราะพิษสุราเป็นเหตุ อันนี้คือเสีย สุข และเสียทรัพย์สินบางอันเถอะ ซื้อเหล้า พิจารณาดูแล้วเอามากินทำลายตัวเอง มันไม่ใช่เป็น สิ่งที่ควรกิน มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรกิน พิจารณาไปว่าพ่อแม่เราชื่นใจไหม เรากินเหล้า คนมีปัญญามันย่อมรู้ ย่อมเข้าใจ พ่อเราชื่นใจไหม อิ่มใจไหม เรากินเหล้าน่ะ มันทำให้ตระกูลของเราดีขึ้นไหม เจริญขึ้นไหม เป็นการรักษา วงตระกูล หรือทำลายวงตระกูล